สวัสดีครับ กระบะรถหกล้อครับผม ตอนนี้เรากำลังเตรียมเหล็กครับ คือว่าลูกค้าซื้อของให้นะครับผม ส่วนช่างเหมาเอาแต่ค่าแรงนะครับ ค่าแรงก็บ่แพงครับ อยู่ หมื่นกว่าบาทครับ ลูกค้าซื้อเหล็กเก่ามาให้นะครับ ผมก็พากันทำความสะอาดนะครับ พากันเกลี่ย คัดออกนะครับ คัดออกให้สวยงามนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็ปาดหัวไว้นะครับผม ช่างเพิ่นกำลังเกลี่ยนะครับ คล่องแคล่วนะครับผมคล่องแคล่วและว่องไวนะครับ เกลี่ยทำความสะอาดก่อน นะครับ ก็ มาขึ้นโครงแล้วนะครับผม ช่างเรากำลังขึ้นโครงนะครับ คือว่าส่วนรถหกล้อนะครับผมลูกค้าก็ยังเอาไปใช้งานอยู่นะครับผม ผมก็วัดแต่ความกว้าง ความยาวมานะครับผมก็ ช่างก็มาขึ้นโครงฐานนะครับ นี่นะครับผมตอนนี้ก็ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ มาขึ้นโครงฐานนะครับ เหล็กที่เราปาดหัวไว้นะครับผมที่ให้เบิ่งคือเอามาซุบใส่กับเหล็กรางหน้าสามเลยนะครับ หัวที่ปาดไว้มันจะมาเข้าเหลี่ยมกัน พอดีเลยนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ความยาวนะครับสี่เมตรสามสิบครับ กว้างสองเมตรสิบ ตอนนี้ช่างเรากำลังเริ่มจะตัดแผ่นนะครับผมกำลังจะปูพื้นนะครับ อาจจะไวนะครับผมเพราะว่า ผมย่าน พี่น้องเบิ่งกับมันมันดนนะครับเลยตัด ต่อนะครับผมตัดต่อภาพให้มัน ไวขึ้น ความยาวสี่เมตรสามสิบครับความกว้างสองเมตรสิบครับ แผ่นแผ่นพื้นนี่หนาหกมิลนะครับ เบิ่งรอยเชื่อมครับมางามครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังใช้แบบพื้นๆอยู่นะครับผม แบบพื้นฐานนะครับมีลูกหมู กับตู้เชื่อมครับ เป็นเชื่อมไฟฟ้าครับ ช่างเพิ่นก็ยกมือสองนิ้วแกแด้พุ่นเด้ พื้นหนาครับหนาหกมิลเลย เพราะว่าลูกค้าต้องการแบบหนาๆทนๆนะครับ น้ำหนักรถจะเพิ่มก็ก็ยอมครับ เพราะว่าเพื่อความคงทนนะครับ นี่ตอนนี้มากำลังจะไล่เสื่อมนะครับ เสื่อมแผงหน้า นะครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับ ข้างล่างนะครับ ผมเสื่อมไล่ยาวเลยครับเนี่ย ข้างล่างเสื่อม ไล่ยาวสุดปัดเลย ไม่มีหมกเม็ดครับ ทั้งสองขางเลย สร้างเพิ่นจัดเต็มให้ขนาด เนี่ย ขนาดร้อยต่อครับ ขนาดร้อยต่อแผ่นน่ะข้างล่างยังเสื่อมเลย ครับผมกับเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็ ตัวนี้เป็น เขาเอิ่นหยังล่ะครับเขาเอิ่น ลวดลายเนาะครับข้างล่างนะ นะครับ ภาษาพื้นบ้านก็ อันเล็กเล็กกันหมาเพิ่นว่าทั้งข้างนะครับ สร้างเพิ่นก็เร่งนะครับผม เร่งแบบดีนะครับ ขั้นตอนข้างล่างก็สีสีแล้วครับเนี่ย สีสีแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่กระบะข้างครับลูกค้าไปสั่งกระบะข้างมาอยู่นะครับ สร้างก็เสื่อมถา นะครับแผงหน้าเนี่ยไล่ยาวเลย เนี่ยลูกค้ารถเข้ามาแล้วนะครับ เอารถเข้ามาแล้ว จะให้ดามคัสซี่ครับเนี่ย ท้ายยื่นออกมาเจ็ดสิบเซนครับ รถคันนี้ครับยื่นท้ายออกมาเจ็ดสิบเซนครับเพราะว่า เพราะว่าเฮาติดเครนเด้ครับข้างหน้าเฮาติดเครนมานี่ถ้าเฮาบ่ยื่นออก กระบะมันสิสั่นครับกระบะสั่น ครับมันจะบรรทุกของได้บ่หลาย ครับ เครนสามตันสามครับของ ยูนิค โชคดีเนี่ยแต่ว่ารถลูกค้ามีเครนนะครับผม ก็ ยกกระบะขึ้นนี่น่าจะ ง่ายครับบ่ก็บ่มีปัญหา เนี่ยครับขั้นตอนต่อไปนี่ก็ ทีมงานก็มากันหลายคนครับ มาซอยกันครับ ซอยกันยกกระบะขึ้นนะครับ เจ้าของรถครับเนี่ยเสื้อสีส้มๆนะครับ ลูกค้านะครับเจ้าของรถเพิ่นนะครับ
จ้าส่งงานแล้วค่ะวันนี้
ก็เป็น
สุดท้ายก็เสร็จแล้วนะคะ
ลูกค้าอยู่ ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ก็เพิ่นไว้วางใจสร้างบ้านนอก นะครับก็เลย มาเฮ็ดให้นะครับเอาเขามาเฮ็ด ซอยกันขยันขันแข็งครับ ใครแหน่แต่รถติดเครนอยู่แล้วนะครับผมก็เลยบ่ยากปานใด พี่น้องใกล้ไกล สนใจนะครับอยากซ่อมแซมกระบะหรือจะเฮ็ดกระบะใหม่ นะครับก็ จังติดต่อสอบถาม มาก็ได้ครับ สร้างก็อยู่ อำเภอทุ่งศรีครับผมทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอทุ่งศรีอุดมครับ นะครับผม กะ ง่ายๆครับ ยกง่ายๆเลย
สายไฟแล้ว
น้ำหนักน่าจะบ่เกิน ตันหาครับ เพราะว่าเจ้าของรถว่า มันเป็นเบาๆว่าซั่นนะครับ มันเป็นเบาๆ ร่างหนาสามนะครับใส่เบิดไป แปดเซนกว่าๆนะครับ ร่างหนาสี่สองเซน แผ่นพื้นสี่แผ่นนะครับเนี่ย นวลแล้วน่าจะบ่เกินตันกว่าครับ ถ้าใส่ฝาข้างเข้าไปก็สิอยู่ประมาณประมาณสองตัน น่า ประมาณครับน่าจะประมาณตันเจ็ดตันแปดก็ได้หรือจะสองตันครับอยู่ประมาณนี้แหละ การขยันขันแข็งขนาด ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้นะครับผมเพราะว่าลูกค้าเอารถไปแล่นงานอยู่นะครับผม เออเพิ่นก็เลยซื้อเหล็กมาให้ เออช่างก็ก็เฮ็ดท่าเนี่ยครับงานมันจะไว พอดีลูกค้าบ่มีงานวิ่งแล้วนะครับก็เลยเอารถเข้ามา เปลี่ยนกระบะใหม่เลยนะครับกระบะเก่าก็ถอดถิ้มไว้บ้านเลยนะครับมันเป็นกระบะไม้นะครับสมัยนั้น อ่าเพิ่นก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกระบะเหล็กนะครับเป็นเหล็กทั้งกระบะเลย ประวัติคร่าวๆรถคันนี้นะครับสมัยก่อนนี่น่าจะเป็นรถสองแถวครับเป็นรถสองแถว ก็ได้ทำการเอามาติดเครนครับ มูลรถมั่งว่าซั่น ครับก็ช่วยกันครับยกใส่เสร็จเรียบร้อย เอาใส่แหลกขึ้นขันขึ้นข้อง ยึดน็อตนะครับ ท้ายอยากออกยาวๆครับเพราะว่ายื่นท้ายออกเจ็ดสิบเซนครับนี่ ถ้าเราบ่ยื่นออกมันก็สิเป็นสันกุดุดนะครับ
เดี๋ยวต้องข้างเอา
เนี่ย อันลูกค้าได้เอา
โอ้เป็นแผ่นปูน
ฝาขางมาแล้วนะครับผมเป็นแบบพับสองร่อนนะครับ
แผ่นแผ่นฝาข้าง
เป็นลายของรถดำเลยนะครับ ฝาข้างข้างจะสูงอยู่ห้าสิบเซนครับ ข้างสูงอยู่ห้าสิบเซน
จะได้ปาดเอาแผ่นเอาแผ่นนี่มา
เหล็กแผ่นลายตีนเป็ดเนี่ยจะมาตัดใส่ข้างในครับ
แผ่นนี่จะอยู่ลายใน จะอยู่ลายใน
เพราะว่า
ถ้าลายนอกเนี่ยมันสิโซ่ร่อน
ร้านขายอุปกรณ์เพิ่นอยู่อำเภอน่ะ
อันนี้แบบสองร่อน อันนี้ก็ ลายแบบนี้ก็มันมันก็สุดจัดแล้วในที่ปานเฮานะ
แผ่นเรียบ นะมันหมดครับ มันบ่หมดหรอกมันมันเหลือแต่แผ่นบาง
ลายที่ยอดฮิตกัน
มันเหลือแผ่น
เป็นฝาท้าย
แผ่นมิลกว่าหรือสองมิลนะครับลูกค้าเพิ่นบ่เอาเพิ่นอยากได้สามมิลครับ
ลายนี่เป็นลายของรถดำเลยลาย
ตัวนี้ก็สามมิลครับเนี่ย
เป็นฝาท้ายตัวนี้ จะได้เอามา
ที่
มาใส่
พับมานะครับที่ฝาข้างที่พับมานะ
ข้างสูงอยู่ห้าสิบเซน
หนาสามมิลนะครับนี่พี่น้อง
นี่สร้างเขากำลังสิตัด
หนาสามมิลแล้วก็เหล็กตีนเป็ดเนี่ย ไล่นะครับ ก็ หนาสองมิลสามครับ เขาก็ได้มาทำการตัด ตัดแล้วก็มา ประกบบนเชื่อม ไล่ยาวสุดปัดเลยครับ เชื่อมยาวสุดปัดเลย ภาค ภาคแบบบ้านๆนะครับ เข้าใจง่ายๆนี่ที่ผมดึงออกมาเมื่อกี้ก็
เขาได้สบาย เอ่อเล็ก
เป็นตัวรับฝาท้ายครับ
เล็กกล่องที่ไปซื้อมานั่นสิมาใส่นี้ใส่หัวมุม ใส่หัวมุมถ้าเหลือก็
เป็นตัวรับฝาท้าย
ใส่กลางไปเลยใส่แทกให้มันได้ระยะมันก็ใส่เลยใส่ติดห้อยเสื่อมนี่นะ กล่องสองคูณสอง
เหล็กกล่องที่ซื้อมานี่ก็สิมาตัดใส่
สองนิ้วคูณสองนิ้ว แล้วสิปาดใส่ปาดใส่แล้วได้ถ่ายให้เบิ่ง
ตัดใส่ข้าง เฮ้ยบ่แม่น มาตัดใส่ เขาเอิ้นกระดูกบ่
น้ำให้สี่จุด
กระดูกนะครับให้มันแข็ง อันนี้อันนี้อันนี้คือคือกันกระบะ อัน
สี่จุด
ไหลไปซ้ายไปขวาครับคือว่า
กล่องละสี่ ก็เล็กกล่องเถียวมาเมื่อวานเขาก็มาปาดใส่
อันปากปากข้องอันซอยสายแหลกครับ
มันก็สิงามบัดนี้ปาดใส่แล้ว
เราจะใส่ไว้ ปากเราจะใส่ปากข้องซอยสายสายแหลก
ใส่ ติดมุมมัน
อันนี้ครับเหล็กกล่องที่ที่ว่านะครับเราก็มาตัดใส่ใส่เหลี่ยมมันใส่มุมนะครับ
ก็สิปาดใส่หัวท้าย ปาดใส่หัวท้ายแล้วก็สิมาปาดใส่กลาง
กลางนี่ก็สิ
ใส่กลางถ้าแม่นเล็กเหลือ
จะใส่ครับ
ก็สิใส่
เพราะว่านี่ห้อยต่อมาครับ
ก็สิใส่นี่นำใส่ฝั่งนี้
ห้อยต่อครับ
ก็มาใส่นี่ เนี่ย
ก็สิตัดใส่ครับ
มันก็สิงามเด้ปาดปาดใส่หัวมุมมัน คือกันกับ
ถ้าเบิ่งหมดแล้วครับ
ขางรถดำเป๊ะเลยแหละ
มันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบใด เนี่ยเนี่ยครับ แล้วแล้วครับเนี่ยใส่ข้างแล้วแล้ว เนี่ยเขาก็มองห้อยต่อนี่ครับเนี่ยอยู่กลางนี่มองอัน กลางนะครับก็ตัดใส่อันนี้เป็นลังเครื่องมือครับ ตัวนี้เป็นลังเครื่องมือ สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ด ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผมที่ตัดต่อคลิปยังบ่ทันเก่งนะครับผม ผมก็เพิ่งหัดตัดต่อคลิปนะครับ ก็ยังบ่ทันเก่งนะครับ เนี่ยใส่บานพับครับเนี่ย บานพับใส่ข้างละหก หกตัว ครับ เชื่อมกะ พ่อไปวัดไปหน้าได้อยู่ครับพ่อ ไปวัดไปว่าไหม นี่ครับตัวล็อกมันจะใส่แบบนี้ครับ คู่ละแปดร้อยไปเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ยเขียนจังสีเนี่ยครับ คู่ละแปดร้อย บานพับตัวละสองร้อยครับ มีหัวอัดจระบีให้พร้อม นะครับเขาก็จะมาตัดใส่แบบละ นะครับมันก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายครับ นี่ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ